สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้โชคดีมากเหมือนกันนะคะ เช่นเดิม อันนี้น้องกดรอบที่2แล้ว แต่ว่ารอบแรกไม่ได้อัดคลิปนะคะ เพราะว่าอัดไม่ทันนะคะ รอบนี้ก็เลยขอน้องหลังจากที่น้องเอามาร์คสาหร่ายไปพอกแล้วนะคะ ผิวน้องดีขึ้นนะคะ แล้วก็เอาอะโลเวล่าไปใช้ เอาน้ำส้มไปแต้ม การอักเสบของน้องดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งขออนุญาตกดทีเดียวก่อนนะลูกนะ ถ้ากดแล้วเช็ดมันจะช้า แล้วก็ผิวน้องจะอักเสบ คือคนเจ็บอะลูก เราต้องเอาให้ไว ถ้าเราเอาทันเอาให้ไว เราก็จะกดได้นานและได้เยอะ อักเสบ แต่ถี่มากๆพี่กุ้งไม่เอานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดนะคะ ค่ะ เมื่อกี้หน้าผากแล้วเนาะ อันนี้คือมาลงต่อที่หน้าแก้มนะคะ หายใจออกไหมลูก ไม่ไหวบอกนะลูกนะ กรณีนี้นะคะ เป็นสิวอุดตันนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายมากๆ ต้องกดแบบระวังที่สุด เพื่อการไม่ให้เนื้อผิวของน้องนะคะ อักเสบ อันนี้พี่กุ้งให้น้องพอกมาร์คสาหร่ายทุกวันนะคะ เป็นประจำ1สัปดาห์ ผิวดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก อันนี้มากดรอบที่2 แต่รอบแรกเสียดายไม่ได้อัดคลิปนะคะ นิดนึงลูก ผิวแดงนะคะ เลือดจะเยอะ พี่กุ้งจะเลี่ยงการใช้เข็ม ไหวนะลูกนะ ถ้าหายใจไม่ออกบอกพี่นะลูก เดี๋ยวไปยาวหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวเช็ดทีเดียว เพราะผิวเขาเป็นเลือด ถ้าหากว่าเวลาพี่กุ้งกดแล้วพี่กุ้งเช็ดอะลูก เอาหัวสิวออกเลือดมันจะออก ขออนุญาตกดไปก่อนแล้วค่อยเก็บนะคะ เงยหน้านิดนึงนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ นะลูกนะ มันเจ็บมากๆ แต่ว่ากดออกเดี๋ยวก็หาย ใจเต้นตุ๊บๆเลย อดทนนิดนึงนะลูกนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่เก็บเม็ดสิวนะคะ เพราะว่าถ้าเก็บเม็ดสิวเดี๋ยวเลือดออก ถ้าเลือดออกเดี๋ยวเรากดไม่ได้ อึดใจนะลูก จะเสร็จแล้วลูก เงยหน้าหน่อยนะ เก่งมากเลยค่ะลูก จะเสร็จแล้วลูก เก่งสุดๆเลยลูก นี่นะลูกนะ เดี๋ยวตรงนี้อักเสบเดี๋ยวพี่กุ้งค่อยกดให้ดูนะคะ ค่ะหลังจากที่พี่กุ้งเช็ดทำความสะอาดเม็ดสิวออกเรียบร้อยนะคะนี่คือพื้นผิวของน้องนะคะพี่กุ้งกดเจ็บไหมลูก
นิดนึงครับ
นิดนึงนะคะแต่ว่าเจ็บจริงค่ะแต่น้องเก่งมากนะคะหลังจากกดเสร็จแล้วนะคะเราจะเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะด้วยน้ำตบผักนะคะเช็ดทำความสะอาดผิวเสร็จแล้วนะคะเราจะมาร์กลดเชื้อสิวนะคะด้วยตัวยางลบนะคะตัวนี้จะช่วยลดรอยลดอักเสบได้อย่างดีมากๆนะคะเสร็จแล้วเราจะมาร์กลดรอยแดงด้วยอะโลเวล่าเจลนะคะเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงการอักเสบแห้งลอกของผิวแล้วก็เราจะมาร์กนะคะล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะตัวนี้เป็นมาร์กฟื้นฟูผิวแล้วก็ลดการแดงได้อย่างดีมากๆเคสนี้นะคะน้องพอกแล้วคือรอยแดงของน้องลดลงจริงนะคะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปฝั่งนู้นนะคะติดตามกันนะคะ